สวัสดีครับวันนี้พบกับนิกนอนน้อยนะครับ วันนี้ผมมาวิ่งว่าวครับ ก็มันเล่นผมแล้วครับเนี่ย ตกแล้วครับเนี่ย ผมจะไปหา หาว่าวว่ามันมันไปตกอยู่ตรงไหน เสือกมันอยู่ตรงนี้ โอ้แม่นคนลักตัดหรอบ่โอ้อยู่สูงเกินครับทุกคน ผมว่าน่าจะตกไม่ไกลครับทุกคน ตกแถวๆนี้แหละ มันตกได้ไง ผมยังงงเลยแม่นข้างข้างปลายไม้คุณว่านะไม้ว่าวคอยโอ้สิได้ตัดเสือกไงโอ้เนี่ยครับทุกคนเสือกกล้องอาจจะไม่เห็นของคอยของคอยไปไปไปน้ำเบิ่งก่อนว่ามันตกใส่มันตกตรงไหนครับทุกคน นี่ก็เริ่มจะค่ำแล้วไม่น่าเลยโอ้ดูดูครับทุกคน อยู่ตรงนู้นนู่นเสือกมันมาทางนี้ครับหรือว่ามันไม่มีลมครับทุกคนน่าจะอยู่แถวๆนี้แล้วผมว่าผมเห็นหางแล้วครับทุกคนนะผมเห็นหางแล้ว หางอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้โอ้นี่ไงหางมันครับ มีคนตัดเอาหรือเปล่าเนี่ยยังยังครับทุกคน ยังไม่มีใครตัด <laughs> อยู่ต้นไม้ครับทุกคน โอ้ มันเอาลงได้ไหมทุกคนดูดูอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ โหทุกคน เฮ็ดเค อยู่สูงเลย แล้วจะลงยังไงครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้พังหมดแล้ว น่าจะมีคนมาดึงแล้วเนี่ย พังหมดแล้ว โอ้ สุดยอดครับ แล้วผมจะเอาลงยังไงเนี่ย มาติดตรงนี้เนี่ย เออผมจับหางดู ไม่น่าได้ครับทุกคน อยู่สูงเกิน โอ้โห ถ้าปีนนะ ผมว่าตกเลย โอ้ผมน่าจะได้ทิ้งครับ ว่าวดวงนี้น่าจะเอาตัวใหม่ เพราะว่ามันพังแล้ว ผมน่าจะ เพราะว่าธนูมันก็ขาดด้วย ไปครับผมยังไงผมก็มีสแปร์ไว้เยอะอยู่ครับ นี่ มันอยู่สูงเกินอ่ะทุกคนดูดิ โอ้ สูงเกิน ดูต้นต้นไม้อ่ะสูงสูงขนาดไหนครับทุกคนดูดิ แต่ว่าผมผมอยากผมต้องเอาหางมันลงมาไม่ไม่ไม่งั้น ผมจะเสียดายมากเลยเนี่ย มาครับ คลิปนี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรครับ เล่นว่าวโอ้โหว่าวมันตกครับ ผมน่าจะทำเขาเขาลอยไม่ใช่เขาตั้งแต่ผมทำเขาตั้งนะ ผมว่าน่าจะตรงนู้น ขาดฮะ นี่มันอยู่สูงมากครับ เสียดายครับ กว่าจะทำได้เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำอีก หนึ่ง ดวงครับว่าว สองแม่ลูก รอบนี้ผมจะเอาแบบธนูดังๆเลยครับ ไอ้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ